เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ หากเรานำวิทยาการที่เจริญก้าวหน้ามาช่วยปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรแล้วนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดี
สถาบันวิจัยพืชสวนเนี่ยนะครับเป็นองค์กรหลักนะครับทำงานวิจัยด้านพืชโดยเฉพาะด้านพืชสวนของกรมวิชาการเกษตรรับผิดชอบงานวิจัยด้านปรับปรุงพันธุ์พืช เรื่องของงานผลิตภัณฑ์เรื่องของเมล็ดพันธุ์เรื่องเขตกรรมต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยได้เอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้โดยเฉพาะการผลิตพริกที่อยู่ในโรงเรือนหรือสภาพภายนอกทำให้สามารถที่จะลดการใช้สารเคมีแล้วก็ลดการตกค้างของสารพิษตกค้างเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงด้วยนะครับแล้วก็แผนพัฒนาชาติในเรื่องของการลดการใช้สารเคมี ปัญหาหลักๆในการผลิตพริกปัญหาเรื่องของคุณภาพของพริกไม่ได้ขนาดเนื่องจากโรคและแมลงสำหรับประเด็นในเรื่องของโรคโดยเฉพาะโรคแอนแทรคโนสในพริกหรือว่าโรคกุ้งแห้งมีการใช้สารป้องกันโรคพืชเนี่ยค่อนข้างจะสูงทำให้มีสารพิษตกค้างผมเองและก็ทีมงานจากสถาบันวิจัยพืชสวนร่วมกับทีมงานนักวิจัยเรามองว่าเราจะทำยังไงจะช่วยหาวิธีในการลดสารเคมีที่ตกค้าง จากที่เราได้อ่านในรายงานแล้วก็ผลงานวิจัยนะครับพบว่ามีกรดตัวหนึ่งนะครับโดยเฉพาะกรดซาลิไซลิกกรดซาลิไซลิกเนี่ยโดยตัวของเขาเองเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตพืชเองเนี่ยเขาสามารถผลิตได้เองเพราะว่าโดยธรรมชาติถ้าพืชเขาเจอศัตรูพืชเข้ามานะครับโดนแมลงทำลายเขาก็จะหลั่งกรดซาลิไซลิกนะครับมาช่วยในการป้องกันโดยปกติแล้วเนี่ยการใช้ความเข้มข้นที่น้อยๆเนี่ยนะครับในรายงานต่างประเทศมันจะช่วยกระตุ้นในการป้องกันระบบโครงสร้างภายในระบบโปรตีนให้หลั่งสารที่จะใช้ในการป้องกันโรคและแมลงได้นะครับ
กลับมาติดตามเกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกได้ใหม่สัปดาห์หน้า
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก